ดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอน ทำมัดย้อมด้วยไฮเตอร์นะคะ อาจจะพูดผิดพูดถูกหน่อยนะคะ เพราะว่าอีสานตกอีสานนิดนึงนะคะ อันนี้ก็หมุนหอยเหมือนเดิมนะคะ ก็หมุนหอยด้วยตะเขียบนะคะ แล้วแต่บางคนนะคะ บางคนก็ใช้มือนะคะ แต่อันนี้เราจะทำง่ายกว่ามันทุ่นแรงนะคะ หมุนไปเลยค่ะ ส่วนมากที่เขาเอาเสื้อที่มาย้อมไฮเตอร์นะคะ จะเป็นพวกเสื้อที่เราไม่ใส่แล้วหรือแบบว่า พวกเสื้อสีต่างๆ สีดำ สีแดง สีส้มอะไรอย่างนี้นะคะ เอาไฮเตอร์พวกไฮเตอร์ผ้าขาวค่ะ เอามาทำ หมุนไปนะคะ วันนี้เราจะมาสอน3ลาย4ลายนะคะ อันนี้ลายแรกเป็นหอยนะคะ แต่ว่าเราจะใช้ไฮเตอร์ย้อม นี่ค่ะ พอเราหมุนหอยเสร็จแล้วเราก็รัดหนังยางเหมือนเดิมนะคะ หนังยางที่เราใช้แล้วเราไม่ต้องทิ้งนะคะ ที่เราย้อมเสื้อผ้าเราก็เอาไปล้างแล้วก็เก็บไว้เหมือนเดิม รียูสเป็นการประหยัดลดโลกร้อนนะคะ รัดหนังยางตามใจชอบเลยนะคะ กี่เส้นก็แล้วแต่ แต่ถ้าเป็น พี่ออยนะคะ เขาจะรัดแบบไม่หลายเส้นนะคะ ประมาณ3เส้น4เส้นถ้าเขารัด ความสวยของการมัดย้อมนะคะ ในการที่เราแบบว่าหมุนหอยอะต้องหมุนให้มันแน่นๆนะคะ ถ้าหมุนไม่แน่นมันจะไม่สวยนะ แล้วก็เก็บรายละเอียดขอบมันนิดนึงนะคะ ค่ะ เก็บให้สวยงามให้มันเป็นกลมๆเนาะ เส้นที่5ละ ไม่ใช่4เส้น มัดเสร็จนะคะ เราจะมาลงไฮเตอร์กันนะคะ มันจะมีตะแกรงกับ กระมังน้อยนะ กระมังน้อยบ้านเรานะคะ ลงเลย ลงไฮเตอร์ให้เปียกเลยนะคะ เดี๋ยวมันจะกัดของมันเองนะ ระบายให้ทั่วนะคะ ถ้าส่วนมากถ้าเราเอาไฮเตอร์มาย้อมนะคะ ถ้าอยากประหยัดนะ เอาขวดน้ำที่เรากินเสร็จนะคะ เอามาใส่เลย แล้วก็เอาเข็มมาเจาะรูนะ มันก็จะเป็นการ DIY อีกแบบหนึ่งเนาะ อันนี้เราก็ไม่เคยทำเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ทำครั้งแรกเหมือนกัน ถ้าออกมาสวยก็สวยนะ ถ้าออกมาไม่สวยก็ยังพอใส่ได้เนาะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ถ้าเราลงสีเสร็จแล้วนะคะ เราก็ ผึ่งทิ้งไว้หรือเอาใช้แรปหรือถุงพลาสติกอะมามัดไว้ประมาณ 15 นาทีถึง 30 นาทีนะคะ เราจะทำทั้งสองด้านนะคะ แล้วก็กลับอีกด้านหนึ่ง อันนี้จะคล้ายๆลายแลกเก้อะค่ะ แต่เราจะเอาไฮเตอร์ย้อมเนาะ คอยดูว่ามันจะกลายเป็นสีไหน เพราะว่าสีดำมันจะออกมาเป็นซีดขาวหรือเปล่า ตัวหนึ่งก็ใช้ไฮเตอร์เยอะเหมือนกันนะ จะหมดขวดไฮเตอร์แล้วเนี่ย กินสีมากเลยค่ะ ไม่ใช่สีสิ กินไฮเตอร์ ไม่แน่ใจว่าจะกินสีเหมือนสองตัวที่เปิดให้ดูหรือเปล่า
สีเทา
กินเป็นสีเทานะคะ ตัวนี้น่าจะเป็นสีเทา โอ้อันนี้ก็สวยไปอีกแบบค่ะ แต่เป็นสีออกม่วงๆเนาะ กลับด้านด้วยจ้ะ โอเคค่ะ ถ้าเอาเป็นสีดำก็จะเป็นสีส้มสวยกว่านี้เนาะ ค่ะ อีก